EP นี้เราจะมาเสิร์ฟไก่ตุ๋นน้ำแดงค่ะ รอติดตามนะคะ และเรามีความในใจบางอย่างจะบอกด้วย
Do you want to know?
สวัสดีค่ะทุกคน My Food Story มาแล้ว ก่อนอื่นเลยเราขอขอบคุณสำหรับ 10,000 วิวในข้าวหน้าหมูเทริยากิด้วยนะคะ แล้วก็ Welcome New Subscriber ใน Channel ของเราด้วยค่ะ ดีใจมากๆที่เพื่อนๆให้ความสนใจแล้วก็เข้ามาดูกันเป็นกำลังใจที่ดีของเรามากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ใน Channel ของเราก็ยังมีคลิปวิดีโออื่นๆให้เพื่อนๆได้ติดตามด้วยนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ ถ้ามีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราจะพัฒนาฝีมือตัวเองต่อไปค่ะ งั้นเรามาสนุกกับการทำอาหารกันต่อเลยค่ะ อย่างที่บอกเพื่อนๆไปแล้วในต้นคลิปว่า EP นี้เราจะมานำเสนอวิธีการทำไก่ตุ๋นน้ำแดงนะคะ เป็นไก่ตุ๋นน้ำแดงสูตรหมักด้วยซอสหอยนางรมค่ะ เป็นเมนูที่เราทำบ่อยมากแล้วก็อร่อยจริงๆค่ะ ส่วนผสมต่างๆเพื่อนๆสามารถลงไปดูที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมของการหมักไก่ก่อนนะคะ ก็จะมีส่วนของพริกไทยดำเอามาป่นให้ละเอียดค่ะ แล้วก็รากผักชีมาโขลกหยาบๆนะคะ สิ่งสุดท้ายคือกระเทียมเอามาโขลกหยาบๆเช่นกันค่ะ จากนั้นก็เอาส่วนผสมทั้ง3อย่างมาผสมรวมกันค่ะ ด้วยความที่เรามีครกขนาดเล็กเราก็เลยต้องแยกโขลกทั้ง3อย่างเนี่ยให้เรียบร้อยก่อนเอามาผสมนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีครกขนาดใหญ่สามารถโขลกรวมกันได้เลยค่ะ ในส่วนของเนื้อไก่เราใช้เนื้อไก่ในส่วนของสะโพกมาทำอาหารวันนี้นะคะ เนื้อไก่เราก็จะต้องเอาไปล้างให้สะอาดให้เรียบร้อยก่อนจะเอามาหมักเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องหมักที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ เราใช้ประมาณ2ช้อนกะตามปริมาณเนื้อไก่ที่เราจะใช้ปรุงนะคะ
เวลาทำกับข้าวเราต้องใช้ซอสหอยนางรม เรามักจะทะเลาะกับซอสหอยนางรมประจำเลยค่ะ เพราะว่าเราเขย่าไม่ค่อยออก เพื่อนๆมีวิธีการเขย่าซอสหอยนางรมที่ให้ออกมาง่ายๆแนะนำเราไหมคะ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวไป1ช้อนนะคะ แล้วก็คลุกส่วนผสมให้ทั่วเนื้อไก่เลยค่ะ
จากนั้นก็เอาแผ่นพลาสติกมาแรปแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เราจะใช้เวลาในการหมักประมาณ 30 นาทีค่ะ ระหว่างหมักไก่ก็มาเตรียมในส่วนของผักกันค่ะ ผักที่เรามักจะใช้ในการตุ๋นไก่น้ำแดงบ่อยๆเนี่ย ง่ายสุดเลยก็คือแครอทเนี่ยแหละค่ะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยเวลาเอาไปตุ๋นเนี่ยจะได้ไม่เปื่อยเร็วนะคะ มีเวลาหมักไก่เยอะค่ะ ก็เลยมาตกแต่งแครอทเพื่อความสวยงามนิดนึง ทำเป็นดอกไม้ง่ายๆค่ะ เราเคยเห็นอีกสูตรหนึ่งที่เขาจะใช้ซอสมะเขือเทศในการทำไก่ตุ๋นน้ำแดงนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เคยลองทำเหมือนกันค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่เราทำทานบ่อยที่สุดและ เดี๋ยวไว้คราวหน้าจะลองดูว่าถ้าใช้ซอสมะเขือเทศเนี่ยจะออกมาหน้าตาแล้วก็รสชาติเป็นยังไงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูมวนดอกไม้แครอทของเรา เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่หลังจาก 30 นาทีที่ไก่พร้อมจะเอาไปดำเนินการต่อนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะหน้าตาของไก่ที่เราหมักเมื่อสักครู่นี้ ไปทำต่อกันเลย ขั้นตอนต่อไปคือการนำเนื้อไก่ที่เราหมักมาผัดให้สุกนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดเนื้อไก่จนสุกนะคะ ใช้ไฟในระดับปานกลางผัดไปเรื่อยๆค่ะ วิธีการดูว่าเนื้อไก่สุกแล้วหรือยังนะคะ ให้เอาส้อมเนี่ยลองจิ้มไปบนเนื้อไก่นะคะ แล้วสังเกตดูว่ามีน้ำใสๆเนี่ยไหลออกมาหรือเปล่า ถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเนื้อไก่ของเราสุกแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อผัดไก่เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือจะมาเริ่มตุ๋นกันแล้วนะคะ ก็ให้ใส่น้ำเปล่าลงไปจนท่วมเนื้อไก่ค่ะ ปกติที่เราทำเราจะใส่น้ำแล้วก็ปรุงรสเพิ่มแล้วก็เริ่มตุ๋นเลยนะคะ แต่วันนี้พิเศษนิดนึงเพราะว่าเราได้เครื่องยาจีนสำหรับตุ๋นไก่มาค่ะ เราเลยจะเพิ่มเครื่องยาจีนในการตุ๋นไก่ไปด้วยค่ะ เครื่องยาจีนก็จะประกอบไปด้วยเกากี้ หัวซัว เง็กเต็ก ตั้งเซียม ปักคี ดูตามที่ขึ้นนี้ได้เลยนะคะ เผื่อว่าเราออกเสียงผิดค่ะ ต่อมามาปรุงรสไก่ตุ๋นของเรากันค่ะ เราใส่ซีอิ๊วดำลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันของตัวน้ำไก่ตุ๋นให้สวยขึ้นนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะดำเกินไป จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ ชิมแล้วก็ปรุงรสเพิ่มเติมตามชอบนะคะ แล้วก็เอาแครอทที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ในการตุ๋นไก่เราจะใช้ไฟอ่อนค่ะ ตุ๋นไก่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเป็นอย่างน้อยนะคะ ถ้ารอได้จนถึง 1 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะได้ไก่ที่ร่อนออกจากกระดูกพอดีเลยค่ะ ผ่านมา 30 นาทีแล้ว เดี๋ยวมาเปิดดูหน้าตาของไก่กันนะคะ ที่เราค่อยๆเปิดฝาเนี่ย เพื่อให้ควันไม่พวยพุ่งออกมาเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ เป็นเทคนิคกระจายควันของเราเองค่ะ เดี๋ยวสัญญาณเตือนไฟจะดัง นี่ค่ะหน้าตาไก่ตุ๋นของเรา น่าทานกำลังดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังรอเวลาได้อีกนะคะ จะยิ่งทำให้ไก่ร่อนออกจากกระดูก แล้วก็ยิ่งอร่อยกว่านี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปตักเสิร์ฟกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะชอบทำเมนูนี้เก็บแช่ตู้เย็นไว้ หลังจากกลับมาจากทำงานเนี่ยก็แค่เอามาอุ่นแล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆ แค่นี้ก็อร่อยแล้วก็สะดวกด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูนี้ของเรานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราเห็นด้วยนะคะ สำหรับ EP หน้าเราตั้งใจจะทำของหวานจากเจ้าสิ่งนี้ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ นั่นก็คือลิ้นจี่นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆได้เห็นก็แสดงว่าเราทำสำเร็จนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ